โอเคครับ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่เกม World War ทรี นะครับผม เป็นเกมแนว เอฟ พี เอส ที่เป็นแนวสงครามแล้วก็ มาสู้รบกันนะครับผม เหมือนเป็นการจำลองสนามรบอะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งเกมนี้เป็นเกมฟรีใน Steam เลยนะ แล้วก็ภาพกราฟิกเนี่ยค่อนข้างที่จะสวยเลย โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่านะครับผม แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยผมก็ต้องบอกก่อนว่า คือผมเป็นคนที่เล่นเกมแนว เอฟ พี เอส เนี่ยไม่ค่อยเก่งมากเลยนะครับผมก็ถ้าผมเล่นไม่ดียังไงเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเริ่มเล่นเกมกันเลยดีกว่าไป เอ่อเริ่มจาก จึ๊บ อ่า โอเคมีด่านนี้แล้วก็ รอคนฮะ อ่ามาแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวรอสักครู่นะฮะกำลังเข้าห้องครับผม โอเค เป็นเกมที่น่าเล่นมากๆแล้วก็แบบโหลดฟรีใน Steam เลยนะ ถ้าใครที่ยังแบบว่าลังเลที่จะเล่นอยู่ก็ลองมาดูคลิปนี้ก่อนก็ได้ครับแล้วก็ดูว่าแบบเอ้ยมันดูน่าเล่นขนาดไหนอะไรเงี้ย
Our units are taking hold of objective Alpha two. Our units are taking hold of objective Bravo one.
นะครับ อ่ะ มาแล้ว
Our units are taking hold of objective Alpha one.
อุ๊ย <laughs> โดนยิงก่อนเลยมาถึง ต้องต้องระวังดีๆนะฮะ อยู่กับเพื่อนก่อนนะอยู่กับเพื่อนก่อน ยิงกันตรงไหนวะทำไมเราไม่เห็นอะไรเลย <laughs> เราต้องไปตรง ซี หนึ่ง ก่อนนะฮะ ซี หนึ่ง ตรงนี้ฮะเรามายึดพื้นที่ก่อนภาพค่อนข้างสวยเลยครับแล้วก็ภาพลื่นมากๆแต่ผมไม่รู้ว่าแบบคนดูดูไปเนี่ยจะลื่นขนาดเท่าผมไหมแต่ผมรู้สึกว่าดูแล้วลื่นมากๆเลย
Area Alpha is under our control.
เขายิงกันตรงไหนวะทำไมผมไม่เห็นมีอะไรเลย เราต้องมายึดตรงนี้ก่อนใช่ไหม ตรงนั้นเป็นเพื่อนเรานะฮะ วิ่งตามเพื่อนไปฮะ เราแบบว่ามือใหม่แล้วก็ต้อง อ่า เชื่อคนที่แบบว่า เป็นรุ่นพี่นะฮะ <laughs> ไปฮะไปฮะ ยังไงต่อ ใช่ปะไม่ใช่คน <laughs> อ่า เพื่อนเราวิ่งเข้าไปแล้ว อยู่ข้างในฮะอยู่ข้างใน โอ้ย เราขึ้นรถถังได้ใช่ไหม เราขึ้นรถถังดีกว่า
Enemy U A V overhead. Our units are taking hold of objective Charlie two.
โอเค โอเค กด G นะครับ <laughs> ขับรถเลยวะเนี่ย <laughs> คนอื่นเขาบู๊กันแหลกๆแล้วเรามานั่งขับรถ เล่นอยู่เนี่ย โคตรถ่วงทีม ชนชนชนดิชน เหมือนมาโชว์กากให้คนดูเล่นนะ เอ้ยแต่เรายึดยึดได้เยอะนะ เฮ้ยทำไมจอแบบจอดำ
Our units are taking hold of Objective Alpha one.
ทำไมจอ ดำ อ้าว แพ้เหรอ
Objective Alpha.
อ่า
Your U A V is ready for deployment.
เออ ฆ่าไม่ได้แต่ก็ยิงไปก่อนนะ
Objective Charlie one is under attack.
<laughs> ไม่ใช่คนฆ่าแต่ว่าก็ยิงไปก่อน ไปฮะ เราตามเพื่อนไปฮะ เล่นไม่เก่งก็ตามเพื่อนไปฮะ
Our units are taking hold of Objective Alpha one. Objective Bravo one is under attack.
เกมนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่ามันยิงมันยิงมันยิงเพื่อนพวกพวกมันยิงพวกเดียวกันได้นะครับผม <laughs> ต้องระวังดีๆนะฮะ อ่ะเรามายึดพื้นที่ก่อน
Objective Alpha two is under attack.
ยึดก่อนยึดก่อน
Area Alpha is under our control. Objective Bravo two is under attack.
เราไปกับเพื่อนฮะ <laughs> อันนี้เราไม่ใช่คนขับนะฮะ ไม่รู้ยิงใครฮะ
Our units are
นั่นไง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 เออยิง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  ยิงมันยิงมัน <laughs> อัดช่องฮะ
Our units are taking hold of Objective Charlie one.
แล้วมันมีคนยิง เราอยู่น่ะรถถังอ่ะ ยิงไปดิ ใส่กันไปใส่กันยับยับไป ใส่กันยับยับ
One is under attack. Enemies have overrun the Bravo area.
อ่า ไม่รู้เพื่อว่าเพื่อนเรายิงใครฮะตอนนี้เรายึดจุดก่อนฮะ
Objective Charlie two is under attack.
ไม่โดน
Our units are taking hold of Objective Alpha two. Objective Alpha two is under attack.
เหมือนอะไรมาจากฝั่งนู้นน่ะ นั่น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 
Objective Alpha one is under attack.
โอ้โห เลือดเลือดเลือดจะหมด
Enemies have overrun the Charlie area.
อุ้ยตกใจ ยืนข้างๆ นี่ฆ่าได้แล้ว เต็ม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  เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหมีอยู่ในบ้านอีก เอาไง เฮ้ยมันยิงมันยิงมันยิง หนีไปก่อนหนีไปก่อน มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน นู่นนู่นตรงนู้นตรงนู้น
Area Charlie is under our control.
เปลี่ยนแม็กก่อนเปลี่ยนแม็กก่อน มันอยู่ตรงนู้น น่ะ
Enemies have overrun the Charlie area.
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครยิงมาจากไหน ตรงนี้ปะ
Objective Alpha two is under attack.
อุ้ย หาไม่เจอมันซ่อนอยู่อะ ต้นไม้ก็บังดูยากเหมือนกันนะ อ่าเฮ้ยมี airdrop ปะ ใช่ airdrop ปะ airdrop ปะ
Our units are taking hold of objective Bravo one.
คืออะไรรถถังเหรอ เอารถถังโอเคไม่มีอะไร เออ ใครยิงวะ เออ ground attack เจอแล้ว เรียบร้อย โดนสอยโดนสอย อื้อหือ รถมาแล้วเพื่อนเรามาแล้ว เพื่อนเรามาเสริมแล้ว โดนโดนไปโดนไป มันหนีวะมันหนีวะ อ่ะเรามายึดก่อน เรามายึดก่อนเรามายึดก่อน อยู่ไหนหมดอยู่ไหนหมด อันนี้เรามายึดพื้นที่ C C หนึ่งนะฮะ อุ๊ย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  ระวังนะเพื่อน <laughs> ซี หนึ่งกำลังจะเสร็จแล้วสมอลเล่ ฝั่งเราชนะ เย่ซึ่งเราไม่ได้ช่วยอะไรเลย <laughs> โอเคจบไปที่ ห้าพัน ต่อ สามพัน นะครับ โอ้โหฝั่งเราชนะ อ่าเวลอัพแล้วครับผม อ่าได้ปืนใหม่ด้วยโอเค ได้สโคปได้ไหมใช่ไหม เยี่ยมไปเลยอ่าสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ฮะดีไม่ดียังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม <laughs> เล่นแบบว่าแบบเอียงวะอะไรเงี้ยยิงใครก็ไม่เห็นยิงใครยิงมาก็ไม่รู้ว่าใครยิงทางไหนอะไรเงี้ย <laughs> อาจจะแบบว่าแบบงงๆหน่อยแต่ว่าเดี๋ยวเอาไว้ครั้งหน้าฮะไว้แบบว่ามาเล่นใหม่แล้วก็ไปฝึกฝีมือให้มันดีกว่านี้หน่อยเออโอเคครับเดี๋ยวไว้เจอกันครั้งหน้านะครับ สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับโอเคครับสวัสดีครับ